สวัสดีค่ะค่ะมื้อนี้ก็สิไปธุระเข้าลอนดอนเนาะจ้ะสิไปอ่าสถานทูตไทยเนาะค่ะ ซึ่งพาสปอร์ตนัทใกล้สิเบิดอายุจ้ะพี่น้องจ้าแล้วก็พอดีจังหวะพี่น้องช่วงอ่าช่วงนั้นน่ะติดโควิดพี่น้องจ้าแล้วก็บัตรประชาชนนัทก็เบิดอายุพอดีบัดนี้นะกลับบ้านบ่ได้กลับเมืองไทยบ่ได้จ้ะพี่น้องจนมาล็อกดาวน์อีกพี่น้องจ้าแล้วก็มาเช็คเอ่อบัตรประชาชนอีกรอบอะค่ะ ปรากฏว่าเบิดอายุหลายเดือนแล้วจ้ะพี่น้องจ้าบัตรประชาชนซึ่งนัทก็สิไปเอ่อต่อพาสปอร์ตนะบ่รู้ว่าสิเฮ็ดได้หรือบ่เนาะค่ะแต่ว่านัทก็ต้องขอขอคุยกับอันสถานทูตเนาะค่ะ ก็ถ้าเบิ่งกันว่านัทสิเฮ็ดได้บ่เนาะจ้ะอ่าตอนนี้ก็อยู่สนามบินอ่า International เนาะค่ะ ตอนนี้เนาะในเวลาค่ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวนัทขอตัวไปก่อน
One pound yeah
แมทธิวอยากเล่นเกมพี่น้องในระหว่างที่เฮารออันนั้น gate open เนาะค่ะเนาะรออ้าว and what to do อ้าว start พอลูกแมทธิวเล่นเกม ตอนนี้ตีสี่กว่าเนาะค่ะพี่น้องจ้า
I don't know why.
ฟังทั้งข่าว เกมคือกันพี่น้องจ้าหนึ่งปอนด์ต่อหนึ่งเกมแมทธิว you ready son
Yeah, I hit it. Wait, do you have the car?
Yeah, see when you come to the corner, you let the throttle off and you go fast and you just get speedy.
<laughs> แมทธิวม่วนละบัดนี้โอ้มีสาวงามเนาะ What color? Green one.
You can't catch it.
แมทธิวตกถนน เอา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 
Oh, crash.
โอ้ถือกส้น
I help you.
พอซวยละบาดนี้
Go, let go, let go. Have to go to the corner, Matthew. Let go, let go.
พอซอยบาดนี้พอลูก
Oh.
โอ้ลมปิ่น
<laughs>
ลม
Just ready. Pop away, like when you go round the corner here.
โอ้ ตะเลิดถนนโอ้
Daddy, Daddy,
แมทธิว
you are crazy on me. Okay. Yep.
พ่อลูก <laughs> รถ บังคับรถมอไซค์
Corner.
เอ้า ชน
Oh, oh, you knocked out.
โอ้ ปีนง่ายปีนความอยู่
Yes.
Why, Matthew, you're fine by everybody here.
<laughs> โอ้โอ้ It crashed. Oh no. อ่าเบิดเวลาแล้วพี่น้องจ๋า
Wow.
Total time. You enjoy, son?
Yeah.
<laughs> แต่อัเซส อ่าตอนนี้ก็กำลังสิย่างขึ้นเครื่องบินเนาะค่ะ คนหลายจ้ะมื้อนี้ ขนาดขึ้นเครื่องบินรอบแต่เช้าแล้วจ้ะนี่ ว้า เบิ่งคนหลาย ให้เบิ่งบรรยากาศขึ้นเครื่องเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องจ๋าจากลอนดอนไปเอ่อวิกตอเรียเนาะค่ะ จั่งสิไปฮอดสถานทูตไทยเราเนาะค่ะ พี่น้องจ้านะจะไปขึ้นรถไฟต่อแล้วค่ะพี่น้อง ลงจากเครื่องบินกับรถไฟสองรอบแล้วบัดนี้รอบที่สามบัดนี้พี่น้องจ้า <laughs> นี่แหละค่ะมาในเมืองใหญ่ก็สิเป็นจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องจ้า คนบักหลายนึง
Stop inside one
เคยมาแล้วจ้ะเทื่อนึง สถานทูต
Yeah, you have that thing, William.
แต่กี่มาพักโรงแรมนำ แต่งวดนี้แบบงานหลายพี่น้องบ่ได้มาพักโรงแรม มาแล้วกลับ ทำธุระเสร็จแล้วก็กลับจ้ะพี่น้องจ้า สองพ่อลูก ตึกงามคัก ยอดเลย พี่น้องบักงามเลย โอ้ กล่องอาจจะสั่นได้เด้อค่ะ โอ้สุดยอดเลยงามงามพี่น้อง ตึกแหม อันคือปานปราสาทพี่น้องจ๋ามันตึกนี่ โอ้ยงามจ้ะว่าพี่น้องใหญ่ดี คุณคุณคุณพี่น้องจ๋า บักยาวหนึ่งจ้ะคุณ คุณอ่ะ อ๋อสุดยอดเลย งามงามงาม งามเบิ่งสะอาดตาดีค่ะพี่น้องจ๋าจักรยานให้เช่าจ้ะพี่น้องจ๋า กะ สถานทูตไทยก็สิอยู่แถวๆนี้ In front maybe see flag over there ซะ
Aye. Bye. Oh,
โอ้ยเบิ่งดอกไม้พี่น้องให้เบิ่งดอกไม้ นี่จ้ะเจอเลยอะ ธงชาติไทยเฮา นี่จ้ะ
Where that big flag is.
เจอแล้วธงชาติไทยเฮา ไทยเอมบาสซีเนาะค่ะเนาะสถานทูตไทยเฮาอยู่หม้องนี้
What I need to go to, not even.
ก็
Is that it?
Yeah, I think this.
That
อาซะ
Yeah, no, I understand.
น้องจ้าเดี๋ยวขอตัวเฮ็ดธุระก่อนเนาะค่ะ จ้าพี่น้องจ้า ตอนนี้น่าก็เฮ็ดเสร็จแล้วค่ะ ทั้งถ่ายบัตรประชาชนใหม่แล้วก็พาสปอร์ตใหม่นำเนาะค่ะ ก็ได้บัตรประชาชนมาเลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่า อันพาสปอร์ตนั่นต้องรอค่ะ เดี๋ยวเขาเจ้าส่งทางไปรษณีย์ให้พี่น้องจ้า ตอนนี้เดี๋ยว ขอ ไปหาหยังกินก่อนค่ะ เหนื่อยแฮงพี่น้องรอโดนอยู่ แต่ว่าบริการดีมากๆเลยค่ะพี่น้องจ้า
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พอดีนัดมาทำธุระนะคะ มาต่อพาสปอร์ตนะคะ แล้วก็ต่อบัตรประชาชนนะคะ หมดอายุที่สถานทูตไทยนะคะ พอดีนัดก็เหลือบไปเห็นพิพิธภัณฑ์นะคะ ประวัติศาสตร์โลกนะคะ ที่ชื่อว่า Natural History Museum นะคะ หรือพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ทางธรรมชาติในเมืองลอนดอนนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งที่ได้รวบรวมหลักฐานและชิ้นส่วนสำคัญทางประวัติศาสตร์ของโลกนะคะ ที่เก่าแก่มาหลายล้านปีนะคะ ตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์ดึกดำบรรพ์นะคะ ก่อตั้งขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ค่ะ จัดแสดงอยู่ภายในอาคารที่สวยงามยังกับพระราชวังนะคะ ภายในตกแต่งสวยงามนะคะ แบ่งเป็นได้หลายโซนนะคะ ให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเยี่ยมชม โซนแรกก็คือ Red Zone นะคะ เกี่ยวกับวิวัฒนาการของมนุษย์นะคะ การกำเนิดโลก เกิดภูเขาไฟและแผ่นดินไหว โซนที่สองคือ Green Zone โซนนี้จะมีสัตว์หลายชนิดด้วยกันนะคะ ได้แก่สัตว์ปีก สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม และแมลงหลายสายพันธุ์ต่างๆนะคะ โซนที่สามก็คือ Orange Zone นะคะ เป็นโซนของ ชาลส์ ดาร์วินนะคะ เป็นบุคคลสำคัญในแวดวงวิทยาศาสตร์ของประเทศอังกฤษ เป็นบิดาแห่งชีววิทยานะคะ ซึ่งจะมีรูปปั้นใหญ่ๆนะคะ ของท่านตั้งอยู่ในบริเวณนั้น และโซนสุดท้ายนะคะ ก็เป็นโซนที่ได้รับความสนใจมากก็คือโซนไดโนเสาร์นั่นเองค่ะ ซึ่งในโซนนี้จะมีกระดูกไดโนเสาร์หลายสายพันธุ์ต่างๆนะคะ ที่นำมาจัดแสดงอย่างยิ่งใหญ่แล้วก็ดูอลังการมากค่ะ เรียกได้ว่าในแต่ละโซนของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ มีความโดดเด่นแล้วก็มีความน่าสนใจเป็นอย่างมาก ซึ่งมีความแตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ละโซนนั้นนะคะ สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ที่มาท่องเที่ยวด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ยังได้ความรู้ใหม่ๆนะคะ เปิดโลกทัศน์ให้กับตัวเองอีกด้วยค่ะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้ดูคลิปนี้แล้วก็ขอแนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีโอกาสได้มาเที่ยวที่ลอนดอนก็อย่าลืมมาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ถือเป็นสถานที่แห่งหนึ่งนะคะ ที่สวยงามมาก ซึ่งภายนอกดูสวยงามยังกับพระราชวัง และภายในก็ดูอลังการมากๆค่ะ ที่ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามาก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณข้อมูลจากตลอนเที่ยว ดอทคอม นะคะ ซึ่งนัทไม่ได้แวะเข้าไปชมข้างใน แต่ว่านัทก็ไปหาข้อมูลมา เพื่อที่จะมาเอ่อเล่าแชร์สู่กันฟังนะคะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไง ก็อย่าลืมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้นัทด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้นัทด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ